ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับได้เสนอเรื่องของรัสเซียยูเครน ตอนก่อนหน้านี้นะครับได้นำเสนอเรื่อง การถอนตัวของ ทหารรัสเซียซึ่ง ก็โดยเฉพาะการถอนตัวจากเชอร์โนบิลนะ ก็มีความกังวลกันว่า อาจจะไปสัมผัสนะสารกัมมันตภาพรังสีเพราะว่าดันทะเลอร์ทะล่า ไปขุดหลุมเพาะ ในบริเวณที่เขาเรียกว่าป่าแดงซึ่ง จริงๆเนี่ยนะคนยูเครนเขารู้ว่าอันตรายขนาดไหนแต่ความบ้าระห่ำหรือสไตล์รัสเซียเนี่ยบางทีมันมีอะไรแบบนั้น แต่ว่าคนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะว่า เตรียมการเพื่อที่จะยกทัพใหญ่มาจัดการกับยูเครนซึ่งอันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าที่ผ่านมานะล้มเหลวนะแพ้สู้ไม่ได้ นะก็เลยพยายามจะประกาศชัยชนะยกแรกว่า นะ ได้คุมพื้นที่ทางด้านตะวันออกนะไว้แล้วนะซึ่งถ้าเราดูตามแผนภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะครับรัสเซียในวางแผนประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะ ก็ วันนี้ก็จะถอนจากทางด้านทิศเหนือนะฮะ ทิศเหนือนี่ถอนไปแล้วก็ คีฟนะ เชอร์โนบิลนะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะถัดไปทางเบลารุสนะ แต่ว่า น่าจะเป็นการพยายามจะเอากำลังทหารมาในแถบ ทางด้านตะวันออกนะแถว ดอนบาสนะครับก็คือเนี่ย ลูฮานส์กับดอนเนตนะครับดอนเนส แล้วก็จริงๆเนี่ยความพยายามในการที่จะยึดมาริโพเนี่ย มาริโพเนี่ย มันน่าสนใจมากพี่น้องไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ พี่น้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไอ้ ลูกศรที่ผมชี้เนี่ย แต่ว่าเนี่ยเมืองทางขวามือเลยนะพี่น้องสามเมืองเนี่ยคือจุดที่รัสเซียพยายามจะนะเข้าไปปิดล้อมนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็คือว่าปิดทางลงทะเลของยูเครน นะ จะล้อมเอายูเครนให้ได้ว่างั้นเถอะนะ แต่วันนี้นะครับทางเหนือนะถอนเขาอ้างก็บอกว่านี่กำลังเจรจากันอยู่ก็ถอยไปก่อน นะครับแต่ว่าทางด้านเซเลนสกี้บอกเลยนะ ไม่เชื่อนะไม่เชื่อ นะ แล้วก็ วันนี้เมื่อทหารรัสเซียออกจากเชอร์โนบิลเนี่ย ทาง เจ้าหน้าที่ของทางฝั่งยูเครนเนี่ยก็ค่อนค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังปลอดภัยหรือเปล่านะจะเข้าไปเนี่ยคงจะอันตราย ยู เอ็น ก็อาจจะมีการตรวจสอบ แต่ประเด็นที่จะพูดวันนี้เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะเป็นประเด็นที่ เกี่ยวเนื่องนะครับแล้วผมอ่านเกมแล้วเนี่ย ก็เป็นที่น่ากังวลว่ามันอาจจะ ที่แน่คือไม่จบแน่ๆครับ การเจรจาต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ นะ เป็นกลเกมของปูตินซะมากกว่า มีการวิเคราะห์กันนะว่า <coughs> ตอนนี้นะปูตินเนี่ยนอกจากจะมีพยายามโดยเฉพาะทางเพนตากอนนะ บอกว่าพยายามที่จะ รวบรวมพลังพล จัดทัพกันใหม่และอาจจะที่บอกนะอาจจะไปเน้นในจุดสำคัญก่อนก็คือ นะครับทำให้ทางด้านตะวันออกเนี่ยเอาให้ได้ก่อนว่างั้นเถอะนะเอาให้ได้ก่อน แล้วก็นะจะ redeploy เอาทหารกลับเข้ามาใหม่เนี่ย ทีนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีข่าวพี่น้องซึ่ง น่าตกใจเหมือนกันนะ คือทางรัสเซียเนี่ยมันก็มีภาพมีอะไรออกมาชัดเจนว่าที่เมือง เบลโกรอดนะครับ ซึ่งเป็นเมือง ชายฝั่งใต้เขตแดน นะครับเข้าไปทางรัสเซียเนี่ย โดนเครื่องบินนะซึ่งทางรัสเซียก็รายงานเป็นเครื่องบินของยูเครนแน่ๆนะ เข้าไประเบิด เขาเรียกว่าที่เก็บน้ำมันนะโรงคลังเก็บน้ำมัน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะมันก็ตีความได้สนุกครับตีความได้สนุก ถ้ามองว่ายูเครนเนี่ยนะ ได้ใจมึงทำกูกูก็ทำมึงเนี่ยนะ ซึ่งอันเนี้ยจะด้วยความหามด้วยความแค้นเนี่ย นะมันก็เป็นเรื่อง เป็นไปได้อีกนะเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าถามเป็นผลดีไหมผมว่าที่ผ่านมายูเครนเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองป้องกันตัวเองนี่ฆ่าใครยังไงก็ไม่ผิดครับ แต่ถ้าไปทำข้ามแดนนี่มันจะกลายเป็นว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันในลักษณะที่ไม่ใช่ผู้ป้องกันตัวเองละไปรุกรานกลับละ อันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยมองว่าอาจจะเป็นแผนของทางปูตินนะที่ต้องการดึงยูเครนให้มาอยู่ระดับเดียวกับตัวเองก็คือเป็นสงครามแล้ววันนี้นะ รบกันแล้วเนี่ยนะ อืมถ้าเราเป็นคนยูเครนเนี่ยก็คงจะคิดแบบนั้นนะ ซัดมันเลยอะไรเงี้ยนะ แต่นี่นะครับเป็นการใส่ความมาทาง ยูเครนโดยทางฝั่งอเมริกานะ ซึ่งนี่มันน่าสนใจเออโทษทีทางฝั่งรัสเซียนะซึ่งมันน่าสนใจ นะปูตินนี่แผนนะ ทำอะไรเองแล้วก็ไปใส่ความแล้วให้ได้ตามสร้างสถานการณ์นะเคยทำมาแล้วนะชิเชเนียแล้วก็ ในที่ที่เขาต้องการจะทำเนี่ยนะเขาก็จะเอาคนตัวเองเข้าไปสร้างอิทธิพลเพราะเขาสไตล์ของ เค จี บี นะ มีการสัมภาษณ์ รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนซึ่งแกไปอยู่ที่วอร์ซอนะก็ถามกันว่าเนี่ยเครื่องบินที่ไปนะใช่ของยูเครนหรือเปล่าแกบอกว่าแหมมันเห็นไม่ชัดนะแต่ก็ไม่ปฏิเสธอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ท่าทางของแกนี่ก็ดูเหมือนว่า ไอ้ปูตินเนี่ยมันไม่จบแค่นี้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ ต้องเตรียมการนะต้องเตรียมการไว้สู้เต็มที่นะ แล้วดูเหมือนว่านะ ความรักชาติความหยิ่งทรนงใน ในเขตแดนในอธิปไตยของตัวเองในเชื้อชาติตัวเองเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นอยู่ในบทสัมภาษณ์นี้นะว่า คนยูเครนเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยนะ นี่ก็ น่ากลัวน่ากลัวแต่ทีนี้มันมีบทพิสูจน์บทเขาเรียกว่าบท วิเคราะห์อีกการหนึ่งซึ่งมันแปลก นะ <coughs> คือนายคนนี้นะครับเป็นคนแคนาเดียน แกเชี่ยวชาญในเรื่องของพลังงานนะ บอกว่าจริงๆเนี่ย มันเป็นไปได้นะว่าไอ้ปูตินเนี่ยนะ แผนมันตั้งแต่ต้นนี้ต้องการจะเป็น มหาอำนาจเรื่องน้ำมัน นะเพราะจริงๆเขาของรัสเซียก็เยอะอยู่แล้วนะ ถ้ายึดยูเครนได้เนี่ยนะนี่ ก็เรียกว่าคุมน้ำมันเลยนะคุมน้ำมันจากทั่วโลกเลยนะ เออ มันก็น่าคิดนะถ้าเรามองตามแผนที่นะพี่น้องนะแผนที่เนี้ยนะ เอ่อก็จะเห็นว่า เนี่ยครับประเทศยูเครนอยู่ทางข้างบนเนี่ยนะทางซ้ายมือ นะครับ แล้วก็ลงมาติดทะเลดำนะครับนะข้างล่างเฉียงซ้ายมือแล้วก็ไอตัวที่เชื่อมอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นเกาะตรงนี้เนี่ย ก็คือไครเมียที่มีลูกหมุดอยู่เนี่ยคือไครเมีย นะครับไครเมียข้างล่างเนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่านะยูเครนเนี่ยซึ่งตามแผนเมื่อกี้ที่เราดูนะมันก็ปิดทางลงทะเลหมดนะ คือปิดล้อมเลยไม่ลงทะเลสีขาวๆนี่นะ ถ้ามันทำสำเร็จนี่ก็คือมันจะได้คุมพลังงานนะ คุมพลังงานเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนนะ ก็ถ้ามองจากมุมมองนั้นนะครับก็แปลว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้ว่างั้นเถอะนะต้องเอาให้ได้แล้วก็ยึดข้างล่างนี้ได้เนี่ยก็คือได้คุมน้ำมัน แต่ว่าที่เราดูเมื่อกี้นะครับเมโรพอที่ตั้งใจจะยึดให้สนิทเนี่ยนะครับยึดไม่สำเร็จนะครับยังยึดไม่สำเร็จ นะเพราะฉะนั้นสงครามมันยังไม่จบวันนี้มันยังไม่จบ ผมไปไล่ดูนะ จิตสำนึกของคนยูเครนเนี่ยเราไล่ดูจาก ซากปรักหักพังต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ วันนี้ยูเครนก็ไล่ นะไล่ยึดคืนพอไล่ยึดคืนปุ๊บก็ได้ไปเห็นสภาพต่างๆ หน่วยงานต่างประเทศนะนานาชาติก็ชักจะเห็นแล้วโอ้โหนี่มันคือ war crime คือมันไปไล่ทำลายบ้านเรือนประชาชนจริงๆอะกะจะเอาให้ตายอะนะ ซึ่งอันเนี้ยนะ เป็นเรื่องน่ากลัวทีเดียวนะ คือภาพที่เราเห็นนี่มันค่อนข้างจะสยดสยองนะ นะอย่างเมืองที่เขาพากันเข้าไปดูนะคือเมือง เออร์ปินนะครับเออร์ปินซึ่งเป็นเมืองที่ใกล้ๆกับทางตอน ตอนเหนือของของกรุงคีฟนะเมืองหลวง ตอนนี้ก็ดันทหารรัสเซียออกไปแล้วนะครับแต่สภาพที่มันเป็นอยู่นี่นะ ซากศพคนตายตามท้องถนนนะ นะประชาชนก็ยังอยู่นะแต่ว่าก็ทยอยออกไปนะเพราะเขารู้ว่า มันคงจะต้องมีสงครามระลอกใหญ่เกิดขึ้น นี่คนที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยเราเห็นชัดเลยนะแกบอกว่าเนี่ยนะ มันทำลายผู้คนทำลายบ้านนะนะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามัน พุ่งเป้าหมายมาที่ย่านที่อยู่อาศัยของประชาชนทำไมเนี่ยนะ สองเท่าเนี่ยนะ ตอนนี้นะ อุ้ยระเบิดนี่ไม่กลัวแล้วนะ เดือนที่ผ่านมานี่นะเคยชินแล้วมันจะยิงระเบิดยิงปืนคกอะไรเข้ามาไม่กลัวแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยกลัวนะกลัวความเงียบมากกว่าที่กลัวเสียงระเบิดด้วยซ้ำนั่นแน่นะ คงได้เทได้สัมภาษณ์ นะครับ นี่แหละครับสภาพตึกในเมืองเออร์ปินนะเมือง ทางชายขอบออกไปนะของ ทางกรุงเมืองหลวงนะทางตอนเหนือ สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่นะนี่คือแผ่นดินของเรา บ้านเกิดของเราบ้านของเรานะ แผ่นดินของเราบ้านของเรานะ เราเสียใจ กับผู้คน นะในประเทศของเราแหละนะ กับสภาพเมืองเออร์ปินนะนี่คือตัวอย่างหนึ่ง เป็นความ มืดนะครับความเศร้าโศกนะ ตอนนี้นะครับการระเบิดเนี่ยเริ่มจะลดลงหายไปแล้วนะครับหายไปแล้ว เนี่ย แต่ว่าไปฟังคำสัมภาษณ์ของ <coughs> ของทาง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองก็บอกว่า ไม่เชื่อหรอกเราเตรียมการรบอย่างเต็มที่นะ แล้วผู้สื่อข่าวที่เขาเข้าไปดูนะเขาบอกว่าเนี่ย นะปรากฏว่ามันมีรถคันดีๆข้าวของอะไรต่างๆนะเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านต่างๆนะรถหรูๆเนี่ย มีการ mark ไว้นะเขาเดาว่ารัสเซียมันจะขนกลับบ้าน <laughs> มันจะขนกลับบ้าน นะ <coughs> เมื่อนะแม้ว่าเหมือนกับว่ารัสเซียถอนเนี่ยนะแต่ว่าทางอเมริกาเนี่ยไม่ไว้ใจเลยนะ มีการส่งโดรนเข้าไป จำนวนบอกว่าเป็นประมาณร้อยนะนะ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักร้อยแต่ว่า เข้าใจว่าอาจจะเยอะกว่านั้นในรายละเอียดจริงๆคือเป็นโดรนที่สามารถจะนะโจมตีได้อะ คือสามารถจะนะยิงไปสู่เป้าหมายนะโดยมีกลไกการบังคับนะบังคับได้จาก จี พี เอส ระบบ จี พี เอส ที่ที่ อีลอน มัสก์ใช้อยู่ด้วยนะ วันนี้น่ากลัวนะความแม่นเนี่ยมันจะสุดๆเลยนะ ยิงเป้าไกลได้ถึงสี่สิบกิโลเมตร แล้วก็มันสามารถจะบินอยู่ได้ถึงสี่สิบนาทีนะ มันไปได้ไกล นะครับ เรียกว่า นะสามารถจะใส่ หัวรบต่างๆเข้าไปได้นะ นะครับ สามารถจะยิงสู้กับรถถังกับอากาศยานอะไรต่างๆได้หลายอย่างนะจริงๆเขาว่ากันอย่างนั้นนะ มันเป็นอาวุธเบานะแต่เป็นอาวุธเบา นะ นะครับมีระบบ จี พี เอส มีอะไรต่างๆนะครบหมดนะครับ เนี่ย ก็อันนี้อเมริกามอบให้แล้วจำนวนน่าจะไม่น้อยทีเดียวนะ เมื่อเราดูนะ ตรงนี้เนี่ยเรื่อง การยึดน้ำมันเนี่ยนะคนที่คน แคนาเดียนนี่แกบอกเนี่ย แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เซเลนสกี้ไม่ไม่เห็นด้วยนะ แกบอกว่า นะ คงไม่ใช่แค่มา liberate ดอนบาสหรอกนะที่บอกว่า มาเพื่อจะปลดปลดปล่อยเขตแดนที่เป็นชาวฝรั่งเศสเอ้ยชาวรัสเซียนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยจะไปบุกกรุงคีฟทำไมนะพุ่งเป้าจะยึดกรุงคีฟเลยคือเป้าหมายจริงๆของ ปูตินนี่ก็คือการยึดครองนะ ยึดครองทั้ง ทั้งยูเครนนะ ยึดครองทั้งยูเครน นะครับถ้าเราดูกันตามแผนที่นะ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่ซึ่งปูตินเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายแค่จะไปเอาน้ำมันตามที่แคนาเดียนคนนั้นได้พูดไว้นะ คือถ้าดูนะที่ผมชี้นะพี่น้องนะ นะครับ ต้องดูนี่นะ เนี่ย นะคงไม่ได้มาเอาแค่น้ำมันแล้วยึดไครเมียเรียบร้อย แล้วก็จะยึดมาริโอโพลนะทางเนี้ยนะแล้วจะตัดทางลงทะเลแล้วตัวเองจะได้จัดการน้ำมันโดยเบ็ดเสร็จ เมื่อน้ำมันของตัวเองมารวมกับน้ำมันยูเครนซึ่งเรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของของยุโรปเนี่ยนะแหล่งผลิตน้ำมันนำเข้าส่งออกเนี่ย มันก็คือ เรียกว่าได้กำไรนะ แต่วันนี้ฟังเสียงยูเครนเนี่ยไม่ยอมจะเสียนะ ดินแดนสองอันเนี่ยนะที่ แถวดอนบาสกับ ที่เขาเรียกเมืองสองเมืองเนี่ยนะ แบบนะให้พี่น้องเห็นเนี่ย นะครับ นะ ลูฮันส์กับดอนเนสดอนเนสไม่ดอนบาส ดอนเนส ซึ่งนะดอนเนสกับไอ้ลูฮันส์เนี่ยมันก็คือเขตดอนบาสที่เขาว่ากันนั่นแหละนะ แล้วก็เนี่ย ทางปูตินเนี่ยถ้าเกิดว่าชนะได้ตรงนี้มาริโอโพลด้วยเนี่ยก็คือปิดเลยฮะ ทางเรียกว่าทาง ยูเครนจะลงทะเลไม่ได้แล้วเมื่อฐานตัวเองอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวเองคุมไครเมียอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย ทางลงทะเลของยูเครนนี่ก็แทบจะไม่มีเลยนะ แล้วเขาก็เดากันว่านะ พอยึดยูเครนได้ปุ๊บต่อไปก็จะยึดมอลโดวาอะไรเงี้ยนะนี่ นะครับลุกเข้ามอลโดวาแล้วก็นี่โปแลนด์นะครับนี่ นะครับ นี่ถ้ายึดได้นะแต่ว่าตอนนี้ยึดมาที่เบลารุสนะครับเบลารุสเป็นหลักเลยเนี่ยมาไล่รบกับยูเครนเนี่ย นะ แล้วก็ประกาศ การรบกับนะ เรียกว่าเอสโตเนียหรือว่าลัตเวียนะที่ประเทศที่ได้เป็นลัตเวียนะที่ให้การยอมรับไต้หวันให้มีความสัมพันธ์ทางการทูต ตอนนี้นะการค้าระหว่างรัสเซียกับลัตเวียเนี่ย นะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไป เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะตอนนี้ เนี่ย นะ แต่นี่รัสเวียเนี่ยเป็น เขาจะเป็นรัสเวียไม่ใช่เอสโตเนีย เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะทีนี้การทำกับหนึ่งประเทศนาโต้ถ้าไปรุกรานทางการทหารนี่โดนแต่เรื่องการค้าวันนี้เริ่มแล้ว แต่การค้าวันนี้นะรัสเซียเนี่ย ดิ้นใหญ่นะวันนี้เห็นว่า นะครับก็ไปจีบทางอินเดียนะ นะครับแล้วอินเดียเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าเขาก็มีความ ทะเยอทะยานในตัวเองอะเพราะพลเมืองในต่อไปก็จะแซงจีนแล้วนะ แล้วคนอินเดียผมไล่ดูนะที่ผมพยานพยากรณ์ให้พี่น้องดูก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ใน นะสมการสงครามโลก วันนี้ก็เล่นบทบาทนะ เพราะว่าตลาดเนี่ยอยู่ใกล้กับจีนใกล้กับรัสเซียเนี่ยมันเรื่องยูเครนกับเนี่ยเราก็ไม่อยากจะยุ่งนะซึ่งอันนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ฉลาดแล้วล่ะ แล้วทางดูเหมือนทางยุโรปทางอเมริกาเองก็ไม่ได้บีบอินเดียมากนะนะ นะไม่ได้บีบมาก เพียงแต่ว่าเมื่อถึงระดับที่มันเป็นสงครามกันจริงๆนี้ก็ต้องนะหนีไม่พ้นต้องมาเลือกข้างนะซึ่งผมเชื่อว่าอินเดียจะมีบทบาทสำคัญนะก็คือตอนที่เกิดสงครามกับจีนนั่นแหละ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะผมได้เสนอข่าวไปเอ๊ะเสนอหรือยังเอ่ย ปรากฏว่าอินเดียเนี่ยนะครับไปสร้าง สร้างฐานทหารที่เกาะเล็กๆนะครับ ที่นะ บริเวณ แป๊บนะฮะ หมู่เกาะเล็กๆนะที่ ติดกับศรีลังกามั้งนะเดี๋ยวแป๊บนะหมู่เกาะมอริเชียสนะครับ เล็กมากเป็นหมู่เกาะเล็กๆแป๊บนึงนะฮะ อินเดียนะ คือออกมาดักทางไว้เลยนะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตนะครับ มอริเชียสนะครับนี่ครับเป็น เกาะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ศรีลังกานะครับ แป๊บให้ดูศรีลังกา ศรีลังกาซึ่งจีนเนี่ยนะครับมาตั้งฐานทัพ เพราะนั้นเนี่ยนะอินเดียเนี่ยมาตั้งฐานทหารอยู่แถวเกาะเล็กๆใกล้กับมอริเชียสตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทางเหนือนี่หน่อยเป็นเกาะเล็กนะเล็กเล็กมาก แล้วก็สร้างมา สามสี่ ปีแล้วเขาค้นสอบแล้วเนี่ยนะตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นของ เป็นของอ่า อินเดียจริงๆฮะเป็นของอินเดียจริงๆ การมาตั้งหลักตรงนี้นะครับ ก็คือนะเมื่อจีนเนี่ยนะ มาตั้งทัพอยู่ที่ศรีลังกานะพยายามจะยึดศรีลังกาเป็นฐานทหารนะ ซึ่งศรีลังกากับอินเดียมันก็ติดกันอยู่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียก็นะไม่ยอมเหมือนกันก็เลยต้อง นะครับ เอา มาเลเซียมาเลเซียนะครับมานะมาเป็นจุด สำหรับการตั้งฐานทหารนะคอยตรวจการนะ นะครับ ดูนะมาเลเซียอยู่ข้างล่างเลยนะศรีลังกาอยู่ข้างบนนะ คือดักเลยฮะ เนี่ยศรีลังกาอยู่บนนะ อินเดียมาดักไว้ก่อนเลย เรียกว่านะ ถ้าใครจะผ่านจะไปประมาจะมาทางนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยอ้อมตลบหลังป้องกันตัวเองได้อะนะ มาเลเซียอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆเมื่อวานผมดูเนี่ยไกลโอ้มาถึงนี่เลยนะอินเดียนี่โหไกลนะเนี่ยออกมาปักหลักนะต้านอยู่แนวนี้เลยฮะ ก็แปลว่านี่นะ โอ้โหนี่นี่ไม่ธรรมดาเลยครับทางนั้นนะนะอินเดียในความทะเยอทะยานไม่น้อยนะเนี่ย เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นตั้งเรดาร์ตรวจสอบนะใครจะเข้าจะออกทะเลแถวนี้เนี่ยคุมหัวคุมท้ายนะ เออโลกเราวันนี้เป็นอย่างนี้พี่น้อง <coughs> ตามหัวข้อที่ผมพูดไว้เนี่ยนะ ว่า มันสัญญาณอันตรายว่ามันมันจะลามเนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือว่า ยูเครนไม่ยอมเขาไม่ยอมเสียแผ่นดินเขาไม่แต่นิ้วเดียวเขาว่าอย่างนั้นดอนบาสที่กะจะเอาไปนะ นะยูเครนไม่ยอมนะเขาไม่ยอม เอ่ออยู่ๆแล้วก็จริงๆนานาชาติเองก็ไม่ได้รับรองเพราะฉะนั้นปูตินเนี่ยตู่เอาไปเองนะ เมื่อไม่ยอมเนี่ยปูตินเองแผนเขาก็มากกว่านั้นนะ แล้ววันนี้เมื่อลงทุนไปแล้วนี่ก็ต้องได้ นะ ถ้าจะให้ได้ ยูเครนนี่ต้องใช้วิธีการยังไง นะ แต่ปูตินจะกล้าลามให้มันเป็นสงครามโลกไหมอันนี้ก็ต้องคิด นะเพราะว่าลำพังยูเครนยังบุกอะไรไม่ได้นะวันนี้ นะ ก็ระดมสร้างกำลังทหารเพิ่มนะรู้สึกจะเกณฑ์คนเพิ่มนะออกกฎหมายเกณฑ์คนเพิ่ม ส่วนยูเครนนี่นะ อาวุธอาวุธอะไรเข้ามาแล้วก็เรื่องการเตรียมการต่อสู้เนี่ยก็น่าจะเต็มที่ ทีนี้ถึงตอนที่จะต้องไปยึดดอนบาสคืนเนี่ยมันก็ ละเลงเลือดกันอีกยาวนานนะสงครามนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆไอ้ที่จะไปร่างสัญญาสงบศึกอะไรกันนะผมเชื่อว่า น่าจะหวังยาก ยกเว้นเสียแต่ว่าวันนี้นะเกิดเหตุอะไรภายในรัสเซียนะ ปูตินเป็นอะไรขึ้นมานะหรือว่ามีการจัดการกับปูตินอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้นะปูตินก็ดิ้นเต็มที่นะให้ค่าเงินรูเบิลมันดีกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะแต่ความเป็นจริงนี่นะมันไม่ง่ายหรอก แต่ว่าเขาก็พยายามจะค้าขายให้อยู่ได้ วันนี้ก็ไปไล่จีบอินเดียอย่างที่ว่าจีนอยู่แล้วอินเดียอยู่แล้ว ทาง อี ยู ก็พยายามจะบีบทั้งจีนและอินเดียด้วยอินเดียนี่รู้สึกว่าทูต รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่นี่ยังไม่ได้ไปเน้นหลังจากเกิดสงครามเนี่ยแต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องไปคุย การจะคุยกับทางอาเซียนเรานะวันนี้ก็มีปัญหานะนิสัยอาเซียนเราก็คือไม่อยากจะ ไม่อยากจะเลือกข้างนะหลายใจนะวันทอง <laughs> เราก็รู้อินเดียก็เหมือนกันเอเชียเราเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรที่มั่นใจหรอกเวลาไปไหนก็เอเชียเนี่ย ไปกินนู่นไหมไปซื้อนะไหมไปนู่นไหมเนี่ยนะแต่ละคนอึกอักนะเอาไปไหนก็ได้ตามใจแล้วแต่ตามพวก หลักการอะไรไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยสไตล์เอเชียเรามันเป็นประมาณนี้ รักษาหน้ารักษาตาขี้เกรงใจนะ ก็ต้องทำแบบนะ ให้มัน ให้มันเขาเรียกอะไร ambiguous ไว้ก่อนนะนะ คือไม่แน่ว่าจะไปซ้ายไปขวานะให้เดาเองประมาณอย่างนั้น นะครับ คือถ้าเป็นนี่ก็คือสับรางสับรางเก่งนะถ้าเป็นสาวเป็น ผู้สาวผู้บ่าวที่เจ้าชู้ ประมาณอย่างนั้น ก็ โลกต่อไปเนี่ยนะมันคงจะแย่แน่ๆนะ แย่แน่ๆก็เตรียมตัวกันไว้ก็แล้วกันพี่น้อง แต่ว่าที่แย่ๆแน่ๆหนักๆเนี่ยนะแย่มานานแล้วเนี่ยก็เนี่ยประเทศไทยเราเองนี่แหละนะครับ เป็นห่วงนะ รวยกระจุกจนกระจายเป็นระดับหนึ่งนะ พี่น้องต้องรู้นะว่าประเทศรัสเซียเนี่ยสมัยปูตินอยู่ถ้าไปดูกันลึกๆเนี่ยมันชั่วร้ายมากนะ ชั่วร้ายมาก แล้ว นะ ความเหลื่อมล้ำก็คือคนรวยกระจุกจนกระจายนั่นแหละนะ เป็นระดับจริงๆรัสเซียมันต้องเป็นระดับหนึ่งนะแต่ไทยเราแซงรัสเซียอีกไปแล้วคือรัสเซียนี่คือแดนมาเฟียรัฐฟาสซิสต์นะ นะ นะมันก็ทำอะไรได้ดั่งใจมันนะจะดึงขโมยความร่ำรวยไปอยู่ในมือคนเล็กๆกลุ่มเล็กๆนะแต่ประเทศไทยเราดู มันทำได้ดีกว่ารัสเซียอีกนะดีในแง่นี้หมายถึงว่าทำได้ ชั่วนะกว่ารัสเซียอีก นะ ตุรกีนะประเทศนี้ก็ไม่ธรรมดาวันนี้ก็ นะพยายามจะเป็นมิตรกับทางรัสเซียอยู่นะ นะก็ทำมาค้าขายกันแล้วครับ อินเดียนี่เราก็รู้อยู่นะว่ามันมีความเป็นชนเป็นชั้นนะ แบ่งเป็นเรียกว่าเป็นวรรณะ มันก็เป็นที่มาของการที่มันไม่เจริญสักทีนะ นะ <coughs> แต่เนี่ยของเราเนี่ยเป็นแชมป์นะไม่อยากจะเชื่อนะ ประชาชน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีสินทรัพย์เกินครึ่งของประเทศ นี่คือความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะ ก็ทางข้างหน้านะครับยังไงก็ขอให้นะใช้ชีวิตด้วยสตินะนะ ดูแลตัวเองให้ได้นะครับดูแลสุขภาพให้ดีเรื่องการเงินการทองก็ต้องระมัดระวัง จะใช้จ่ายอะไรยังไงนะ จะลงทุนกับต่างประเทศตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะ เรื่องการกินการใช้ขอให้ประหยัดนะครับ ขอให้นะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะให้มากที่สุดอันไหนไม่จำเป็นก็อย่าไปลงทุนอย่าไปใช้ในตอนนี้ คือถ้ามันเกิดอย่างเงี้ยคือนะโควิดก็ยังไม่จบนะ สงครามนะตรงนี้เนี่ย แค่เฉพาะรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันกระเทือนแล้ว ถ้ารัสเซียกับนาโต้เนี่ยหนัก แล้วถ้าจีนเกิดบ้าบอคอแตกขึ้นมาอีก นะเกิดการรบก็เป็นสงครามโลกถ้าจีนขยับกันอีกทีหนึ่งนะก็สนุกแล้วครับ นะสนุกเลย เอาเป็นว่านะเราก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะสันติภาพมันคือสิ่งที่ดีที่สุดพอมีสันติภาพก็มีเวลาคิดสร้างสรรค์ทำมาหากินแต่วันนี้กลายเป็นว่าคิดเพื่อที่จะทำลายกันนะ นะงบประมาณทางยุโรปนะ แน่นอนรัสเซียจีนนี่เพิ่มเต็มที่อยู่แล้วอเมริกาก็เพิ่ม ยุโรปเพิ่มเข้ามาอีก นะครับโลกเราจะไปไหนอนาคตลูกหลานจะเป็นอย่างไร นะครับช่วยกันนะสนใจปัญหาบ้านเมืองช่วยกันแก้ปัญหาบ้านเมืองถ้าทำได้บ้านเรานี่ยิ่งต้องแก้เร็วให้เร็วให้หนักด้วยนะเพราะว่าเรา อยู่กับความทุกข์ทรมานมาแล้วแปดปีนะเลือกตั้งผู้ว่า กทมเนี่ยเข้าใจว่ายี่สิบสองพฤษภาคมนะ ผมอยากจะเชียร์ให้พวกเราเนี่ย นะครับทิ้งพรรคการเมืองเก่าๆให้หมดแล้วลองไปเลือกพรรคก้าวไกลดูสิผมอยากเห็นอนาคต นะระดับประเทศก้าวไกลอาจจะยังทำอะไรไม่ได้อาจจะต้องเป็นเพื่อไทยอันดับหนึ่งนะ แต่ว่าก้าวไกลก็จะต้องเป็นนะคณะรัฐบาลบริหารประเทศแต่ขณะเดียวกันเนี่ยให้เขาได้ใช้ประสบการณ์นะไปคุมกรุงเทพไว้แล้วก็รุก ที่ใจกลางของประเทศคือเมืองหลวงเนี่ยนะ ไปจัดการชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าอะไรใหม่ๆเนี่ยบางที นะเราจะได้มีความหวังใหม่ๆถ้าหน้าเก่าๆตัวเก่าๆเนี่ยผมว่า ยิ่งคนอยู่นานนะ เราหวังอะไรที่มันจะแปลกจะใหม่มันทันสมัยมันยาก ไม่ใช่อย่างนั้นงี้นะ ถ้ามีเพื่อนพี่น้องอะไรทั้งหลายเนี่ยลองของใหม่ดูสินะครับ กรุงเทพนะถ้าลองแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นฝีไม้ฝีมือคนรุ่นรุ่นใหม่จริงๆพรรคอื่นนะผมไม่เชื่อว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่จริง นะครับประชาธิปัตย์นี่ยิ่งเราไม่ให้ราคา จริงๆมันมีการรณรงค์นะว่า ให้ต่อต้านนะการ ต่อต้านพรรคเนี่ยนะสามพรรคเนี่ยนะซึ่งผมว่านี่ก็เป็นนโยบายที่จะต้องเร่งทำกันนะ พรรคสามพรรคที่ว่าเนี่ยคือพรรคอะไรบ้าง พี่น้องน่าจะเดาออกนะ นะ นี่ไปดูกันที่นี่ก่อนปิดรายการนะพี่น้อง ให้ไปดูกันที่นี่ เขามีการรณรงค์นะ บ้านนี้ไม่เลือกนะดูนะไม่เลือกอะไรเอ่ย ไม่รับไหว้และอย่าแวะมาให้เมื่อยนะ บ้านนี้ไม่เลือกประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและภูมิใจไทยแม่นะ มันสะใจดีแท้นะครับนะ เอ้า เอ่อแค่พูดอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องช่วยกันทำนะ ช่วยกันทำเอาไว้โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะผมจะพยายามทำคลิปให้สั้นๆประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วก็ นะอัปโหลดให้พี่น้องนะอาจจะมีการนำเสนอเป็น นะเป็น เอ่อเป็นช่วงๆนะ วันไหนโอกาสดีก็จัดรายการสดนะอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็พี่น้องก็ติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ บุญรักษานะครับสวัสดีครับ